เอาละฮะถึงเวลาที่เราจะมาดวลกันต่อครับกับศึกมวยรอบ Global House Grand Prix ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์สาย B พร้อมจะลุย เพราะฉะนั้นเราไปพบกับนักมวยกันได้เลย Ladies and gentlemen, bout number four this evening, one hundred fifty-four pounds. Let's meet our first fighter from the blue corner. He is twenty-three years of age, stands one hundred eighty-two centimeters tall, with a record of twenty-four fights, seventeen wins, fighting out of Fairtex, representing Germany. Please give it up for Aaron Bjorn. นักชกจากประเทศเยอรมนีครับ นี่คืออารอน บยอน และคู่ชกจากประเทศไทยครับนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมาแล้ว สามสิบ ไฟต์ชนะ ยี่สิบสาม และเสมอหนึ่งนี่คือแก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ Thailand And from the red corner, Ken Norasingh, D N A Thailand. และขอเชิญกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณพิเชษฐ์กหกสิทธิ์
คู่ที่สี่ครับมาถึงอีกหนึ่งศึกมวยรอบครับเป็นศึกมวยรอบ Global House กลางปีในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ครับ แก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ Thailand จะพบกับไอรอนบอลจากประเทศเยอรมนีครับ
นะวีดใหญ่ๆเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับ มาดูคู่ยักษ์ชนยักษ์คู่นี้ครับ แก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ Thailand ครับนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร สามสิบ ครั้งชนะ ยี่สิบสาม แพ้ หก เสมอ หนึ่ง ครับ นักชกจากเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครครับคนนี้นี่เขาได้หมดนะพี่บอมทั้งคิก boxing เอ็ม เอ็ม เอ ได้หมดเลย
โอ้โห
มวยไทยนะครับ ถือว่าครบเครื่องมากๆครับแก่นนรสิงห์คนนี้
ครับ
ส่วนมุมน้ำเงินครับ นั่นก็คือ อารอนบรอนครับนักชกจากประเทศเยอรมันครับ เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยไฟเทคพัทยาชลบุรีครับอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรครับ ยี่สิบสี่ ครั้งชนะ สิบเจ็ด แล้วก็แพ้ เจ็ด ครั้งครับโอ้โหมาใหญ่เลยครับคนนี้ อ่ะ อีกหนึ่งคนครับที่มาจาก ค่ายค่ายมวยแฟเทคนะครับพัทยาชลบุรี
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าดูนะครับสำหรับศึกมวยรอบ Global House กลางปีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับบัตรเครดิต ที ที บี Global House ครับบัตรที่คนรักบ้านต้องมีซื้อของแต่งบ้านลดทันที สามเปอร์เซ็นต์ และรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าบริการนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสุด สิบ เดือนนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ Global House แล้วก็ธนาคาร ที ที บี ทุกสาขานะครับ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่สองแปด ครับ และนอกจากนี้นะครับทุกคนทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ที่เห็นนี่ก็คือทางด้านของแอรอนบอลนะครับนักมวยเยอรมนีครับกำลังรายรำไหว้ครูอยู่ครับ
เป็นมวยรอบโกลบอลเฮาส์ใช่ไหมครับพี่บอมครับ
เป็น Global House กลางปีนะครับคัด
อืม
ผู้ชนะก็เดี๋ยวจะไปชกกันในรอบต่อๆไปนะครับจะต่างกันกับมวยรอบเงินชโยซึ่งจะคัดผู้ชนะมาเจอกันในวันนี้เลย
อืม ครับผม
ครับ
อ่ะก็ติดตามครับเป็นอีก หนึ่งมวยรอบที่ต้องดูกันยาวๆนะฮะ สำหรับมวยรอบโกลบอลเฮาส์ติดตามคู่นี้ครับแก่นนรสิงห์เจอกับแอรอนบรอนจากเยอรมัน ดูรูปร่างหน่อยครับนี่ฮะก็จะเห็นได้ชัดว่าแอรอนบรอนนี่สูงกว่าเลยครับ สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรครับในขณะที่แก่นนรสิงห์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร คือเราก็ไม่ได้เตี้ยนะแต่เขาสูงเอง
ครับ <laughs> ต้องมาดูนะครับห้าเซนนี้จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับสำหรับแก่นนรสิงห์ ดี เอ็นเอ
<laughs> ครับ
Thailand นะครับ อย่างที่คุณหนุ่ยเรียนไว้เลยครับโอ้โหถือว่าแก่นนรสิงห์นี่เก่งหลายอย่างครับ
ครับผม
มวยไทยคิก boxing เอ็ม เอ็ม เอ มีความสามารถรอบตัวครับ
อืม ใช่ครับ ก็เคยไปแข่งในกติกา เอ็ม เอ หรือว่า Mixed Martial Arts มาแล้วครับ วันนี้นี่มากลับมาชกมวยไทย ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลืมวิชา มาลุยกันเลยครับ นี่คือคู่ที่ สี่ของรายการครับ LWC Super Champ ครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน อ่ะกรรมการเช็ดนวมครับแล้วก็สับมือชกยกที่หนึ่งครับลุยกันเลย
ถือว่าเป็นคู่ที่ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันอีกคู่หนึ่งเลยครับ แอรอนบอลกับแก่นนรสิงห์ โหดีซ้ายสวยครับแอรอนบอล เท้าซ้ายนี่รวดเร็วใช้ได้ครับเท้าหน้า เป็นฝ่ายบุกจู่โจมเข้าหาครับ ต้องดูว่าต้องจูนเครื่องกันนานหรือเปล่านะครับสำหรับแก่นนรสิงห์ครับ นักมวยไทยส่วนมากขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเครื่องมันเย็นเย็นครับคุณหนุ่ย
โดยเฉพาะรุ่นใหญ่ๆนี่เครื่องร้อนช้านะ
ครับ
อืมอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คู่นี้ครับเพราะว่าอาจจะเผาเครื่องจากข้างล่างมาแล้วครับยกแรกใส่เลยครับ อารอนเซคอน จากเยอรมันครับ ดูครับเยอรมันนี่ประเทศนี้เตะบอลเก่งนะแต่มาดูว่ามวยไทยนี่จะเก่งหรือเปล่าครับ นะลุยครับอารอนเซคอนใหญ่กว่าชัดแล้วครับเอาความใหญ่มาสู้กับเฉินเชิงของทางด้านแก่นนรสิงห์ครับ
เตะเตะบอลกับเตะ เตะบอลกับเตะคนที่มันคนละอย่างครับคุณดุยครับต้องดูครับวันนี้ว่า
ใช่ครับ อืม
แอรอนบอลนี่จะเตะเก่งหรือเปล่าครับนะครับแข้งขวาไปแล้ว แข้งซ้ายไปครับแหมแก่นนรสิงห์ครับเตะยังไม่โดน
ครับ ก็สู้ด้วยชั้นเชิงมวยแล้วครับเรื่องของอาวุธมวยเนี่ยเรียกว่าครบเครื่องกว่าอยู่แล้วครับ แก่นนรสิงห์แต่ว่าตัวเล็กกว่าดูครับจะต้านความแกร่งความใหญ่ของทางด้านไอรอนบอลได้หรือเปล่าครับ โอ้ดูกันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวนะอาวุธมวยใช้ได้เลยครับ
ดูกันยาวๆครับคู่นี้ ใครชนะเลิศก็จะเข้ารอบไปก่อนนะครับโอ้โหดูนี่ครับปาทานลูกพักถีบหน้าแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับ
อืมถีบหน้าผมได้ยังไงครับไอรอนบอลบอกอย่างนั้นครับกะจะเอาคืนซะหน่อยครับ ทำให้ตอนนี้นี่เกมมันเปิดเร็วขึ้นเลยครับแข้งขวาครับเอาละครับวงในขวางครับแต่ว่าแก่นนรสิงห์กดคอลงมากดลงมาแต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับ
แม่มาลูกคมพอกันนั้นซะอย่างนั้นนะครับ เดินเลยครับแอรอนบอลครับ ตบเกียร์ห้าเดินหน้าครับ ร้อนฉ่ำร้อนฉาวอร์มชกลมชึกจับชึกจับตั้งแต่ล่างเวทีเลยครับ
ขยับครับไอรอนบอลครับ พยายามต้อนเข้ามุมครับ แหมซ้อมที่ค่ายมวยแฟร์เทคนี่ เป็นค่ายมวยใหญ่ครับนักชกนักชกต่างชาติมาเก็บตัวที่นี่เยอะมากครับ แล้วก็มีเทรนเนอร์เนี่ยร่วมสามสิบชีวิตนะพี่บอม
โอ้โหถือว่า
มีเทรนเนอร์ครูมวยไทยที่ถ่ายทอดวิชามวยไทยให้ครับฉะนั้น ทางด้านไอรอนบอลนี่วิชามวยครบเครื่องแน่นอนครับมีทุกอย่างครับมาสู้กับแก่นนรสิงห์วันนี้
แต่วันนี้ที่แก่นนรสิงห์จะได้เปรียบก็คือเรื่องของประสบการณ์แล้วครับ โอ้โหแข้งซ้ายครับ แหมออกมาแต่ละทีนี่หนักๆแรงๆครับตอนนี้รวบใต้เอวไว้ ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน
อืมนี่ครับต้องใช้ ความเก่าครับรวบเอวเอาไว้ครับไม่ให้ไอรอนบอลโอ้โหเต็มหลังครับ มามันหลุดแบบนี้ได้ยังไงครับโดนลงโทษทันทีครับเอาละครับไอรอนบอลบุกหนักครับนี่ฮะอย่างที่บอกครับอาวุธเขาเยอะนะครับ คือไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวครับอาวุธหลากหลายด้วย
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ ครับ เพื่อชมกับศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับแก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ Thailand กับแอรอนบอลครับ โอ้ยักษ์ใหญ่จริงๆครับดูจากมุมนี้ครับแอรอนบอลจากเยอรมนีครับไปดูภาพช้ากันเลยครับยกแรก
ก็พยายามจะเดินเข้าไป เบียดถึงตัวครับเน้นหมัดครับ อารอนบอลถีบหน้าครับนี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้แอรอนบอลนี่ของขึ้นครับ มามาถีบหน้าผมได้ยังไงครับ หลังจากนั้นก็พยายามเร่งเกมกระทุ้งเข่าครับแอรอนบอล นี่ฮะหลุดแล้วก็ปาร์คเขาให้ครับกลางหลังครับเต็มๆเลยครับ โอ้โหแข้งนี้กินฟรีหนึ่งดอกครับ
ถือว่าเตะลูกโทษเลยนะครับลูกนี้ครับสำหรับแอรอนบอลครับ ยกที่สองครับปล่อยตัวมาครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับคู่นี้ ใครชนะก็เข้ารอบไปก่อนครับ แก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ ไทยแลนด์กับแอรอนบอลจากเยอรมนี แต่ต้องระวังนะครับเตะหลุดนี่แอรอนบอลนี่ถึงตัวตลอดครับแก่นนรสิงห์ซ้ายต้องแม่นครับแข้งซ้าย
ยกนี้นี่เริ่มจะ เตะซ้ายมากขึ้นนะครับแก่นนรสิงห์ครับเป็นอาวุธเด็ดของเขาอ่ะก็ต้องสกัดการบุกของแอรอนบอลด้วยแข้งซ้ายนี่แหละครับนอกจากอาวุธอย่างอื่นแล้วก็นี่ฮะต้องเน้นที่แข้งซ้ายครับยาวๆครับ อ่ะลุยไปครับแอรอนบอลตอนเข้ามุมครับพยายามจะต่อยไม่โดนครับ แหมวงในนี่หาจังหวะฟันศอกด้วยนะครับมีทุกอย่างครับอาวุธของเขาครับ
โอ้โหตอนนี้ครับลุยหนักเหลือเกินครับแม่มีศอกมาสู้ครับแก่นนรสิงห์ แม่มีเข่าซ้าย แม่เตะพลางถอยพลางครับแอรอนบอลครับแข้งซ้ายหนักๆเข้าไป โอ้โหวงในครับรัดวงในใช้ความเก๋าหิ้วไปแม่ไม่มีอย่างนี้ เรียวแรงมันจะหมดไปเองนะครับแก่นนรสิงห์ครับ
อืมนะเตะซ้ายครับ ตัดลำตัวครับวงในขวางครับงัดศอกด้วยครับกระทุ้งเข่าเข้าไปกระทุ้งเข่าเข้าไปนะครับตีโดนบ้างไม่โดนบ้างชัดไม่ชัดไม่สนนะครับขอให้ได้ยกเข่าไว้ก่อนครับตีไปเรื่อยครับ โอ้ดูครับ วันนี้นี่มาใหญ่มาแกร่งมาครบเครื่องเลยครับไอรอน แข้งซ้ายของแก่นนรสิงห์ก็ยังถือว่าทำงานได้ดี
โอ้ดูจังหวะหายใจแก่นนรสิงห์นี่เริ่มจะหายใจยาวแล้วครับเจอลูกตื้อลูกหนักของแอรอนบอลเข้าไปฮุกซ้ายเข้าไปครับ แม่ยังไม่มีจังหวะทำนะครับแก่นนรสิงห์พยายามจะฟันศอกพยายามจะงัดศอกแต่ว่ายังไม่โดนครับ แม่แข้งซ้ายพยายามสู้ครับแต่ว่าถึงตัวนะครับแอรอนบอล อ้าวซ้ายหลุดเจออีกแล้วครับแม่กินฟรีไปอีกหนึ่งลูก
ครับผม แก่นนรสิงห์เองก็ต้องมีต้องมีอาวุธอย่างอื่นนะครับนอกจากแข้งซ้ายครับโอ้โหเต็มแข้งครับคือเตะด้วยหน้าแข้งเลยครับเตะฝังครับเตะแบบเก็บเสียงเลยครับจังหวะนี้ของไอรอนครับ โอ้โห เอาละครับแก่นนรสิงห์ตอนนี้นี่แม่ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักงานที่เหนื่อยใช้ได้ครับแต่ว่าแข้งซ้ายยังหลุดอยู่ครับ แม่ยังยังไม่เต็มครับ อ่ะวงในกดเอาไว้ก่อนครับกดคอไว้ก่อนครับ แล้วก็ยกขาขึ้นมากันเอาไว้
โอ้อาจจะต้องจูนอาจจะต้องหาจังหวะอีกนิดนึงแล้วครับแก่นนรสิงห์ครับ ตอนนี้ยืนรอครับโอ้โหแข้งซ้ายมาเจอฮุกซ้ายอีกแล้วครับ โอ้เริ่มจะป้อแป้ป้อแป้แล้วครับแก่นนรสิงห์ครับเจอแข้งขวาไปแข้งหนึ่ง
อืม แหมพยายามต่อยหมัดก็ยังไม่ยังหยุดอารอน ไม่ได้ครับ ดูครับยิ่งชกยิ่งแกร่งครับอารอนคนนี้แล้วก็เด้งตี อ่ากรรมการ แงะออกมางัดออกมา สู้กันต่อครับช่วงปลายยกครับ ช่วงปลายยกยังเป็นของโอ้โหอารอนงัดศอกก็ตีเข่าตีเข่า ตีเข่าไปเรื่อยครับงัดอีกทีหนึ่งครับศอกครับ
โอ้แรงดีไม่มีตกจริงๆครับแอรอนบอลครับยกนี้โอ้เข้าไปฮุกซ้ายยังไม่โดนครับ ขยับไปฮุกซ้ายทีหนึ่ง แหมต้องเอาตัวรอดไปก่อนแล้วครับยกนี้ครับแก่นนรสิงห์ครับผ่านยกสองครับ ผ่านไปแล้วสองยกนะครับสำหรับศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับ โอ้ก็ต้องดูต้องเฟ้นเป็นการใหญ่เลยครับแก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ Thailand ไปดูภาพช้าครับยกสองที่ผ่านมาครับ แม่พยายามจะงัดศอกแต่ว่างัดไม่โดนครับ โอ้โหลูกนี้นะครับแข้งขวานี่โดนไปเต็มรักเต็มเลิฟครับ ถึงกับต้องอ้าปากเลยครับ อ้าปากเลยก็ต้องผ่อนลมออกมาครับไม่งั้นมันจะจุก นี่ครับโอ้โหถึงตัวตลอดครับแอรอนบอล จังหวะที่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องโผล่เข้ากอดไว้ก่อนครับป้องกันตัวไว้ครับสำหรับแก่นนรสิงห์ อ่ะยกสุดท้ายครับต้องรวบรวมสติรวบรวมสมาธิรวบรวมแรงใจกันอีกครั้งครับนักมวยจากจังหวัดกรุงเทพครับแก่นนรสิงห์
นะยกที่สามยกที่สามครับยกสุดท้ายครับ มาดูว่ายกนี้นี่แผนของแก่นนรสิงห์จะ ปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับแม่แต่ที่แน่ๆนี่อารอนแกไม่ถอยเลยครับ ยังคงเดินต่อครับ นักชกจากเยอรมันรายนี้ครับหมัดแล้วก็ขวางหน้าอีกแล้วครับ หาจังหวะตีครับ ใหญ่ด้วยแข็งแรงด้วยเลยครับ แม่แก่นนรสิงห์เองก็ต้อง คือต้องต้องมีอย่างอื่นฮะนอกจากแข้งซ้ายครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือศอกอะไรก็ว่าไปครับ นี่ฮะ
โอ้แต่ว่าแอรอนบอลนี่ก็เดินเป็นเครื่องจักรสังหารเลยครับคุณหนุ่ยครับ
พอ ครับ
ดูครับถึงตัวตลอดครับเข้ามาตี โอ้หายใจทันหรือเปล่าครับตอนนี้ครับแก่นนรสิงห์ครับโดนรัดโดนตี หัวพันกันไปมาครับโนเนียโนเนียครับกรรมการแยกออกมา
พยายามจะต่อยหมัดนี้เอาละครับหมัดขวาได้ครับงัดศอกอีกทีหนึ่ง ดึงหลบครับจังหวะยังไงดีสับศอกครับต้องอย่างนี้ครับแม่ได้ลุ้นแล้วฮะศอกแบบนี้อ้าวแต่ว่าวงในโอ้โหอารอนแกก็ตีไปเรื่อยของแกครับ นี่ฮะตีหนักตีเบาก็ตีไว้ก่อนครับ ขยันเหลือเกินครับยังคงเดินต่อครับอารอน งัดศอกไม่โดนครับ รวบเอวเอาไว้ครับแก่นนรสิงห์รวบเอาไว้กรรมการแยกออกมา
โอ้โหแกเป็นบอลลูนแกเป็นลูกโป่งหรือเปล่าครับยิ่งต่อยิ่งพองครับไอรอนบอลครับเข้าไปครับโอ้เตะไม่โดนแต่ยังไม่ย่อท้อครับเดินเข้าไปใกล้ๆ แม่รวบพยายามจะฟันศอกแต่ว่าฟันไม่โดนครับแก่นนรสิงห์โอ้โหเจอแข้งขวา เจอแบบจังๆครับพยายามจะเอาคืนครับแก่นนรสิงห์ แม่พยายามจะฝากความหวังไว้ที่กำปั้นเลยครับ มาแล้วครับโอ้โหยังไงครับโดนไปเริ่มมีอาการครับแก่นนรสิงห์ครับมาอยู่หน้าบ้านตัวเองเจอทั้งหมัดเจอทั้งเข่าครับ เวลานี่เหลือเฟือนะครับต้องดูว่าไอรอนบอลนี่จะจัดการยังไงครับ
จังหวะงัดศอกครับ โอ้วันนี้นี่ คือเขาซ้อมมาแบบนี้แหละครับตอนซ้อมเนี่ยมีหมัดมีศอกมีทุกอย่างครับพอเวลาชกจริงก็เลยใช้ได้หมดครับนี่ฮะซ้อมแบบไหนก็ต่อยแบบนั้นครับ อาวุธมวยไทยครบเครื่องครับ แต่สิ่งที่เห็นคือเขาใหญ่แล้วร่างกายสภาพร่างกายเขาดีมากนะครับ ออกอาวุธได้ตลอดนี่คือสิ่งที่ นักมวยไทยเนี่ยเป็นรองนักมวยต่างชาตินะครับในเรื่องของความฟิต ดูครับพยายามไล่ต่อย ศอกอีกทีหนึ่งครับ ยังคงยังคงเดินต่อดิโอ้ยศอกของแก่นนรสิงห์ครับแม่ก็หาจังหวะโต้เหมือนกันครับด้วยศอกครับ อ้าว ดูครับใครจะแตกก่อนกันครับช่วงปลายยก ใครจะมีใครจะมีเลือดออกมาครับช่วงปลายยกโอ้แก่นนรสิงห์เองก็สู้ยิบตานะครับโอ้ยโดนศอกของอารอนครับอ้าวศอกมาศอกคืนครับโอ้โหสงครามศอกสงครามศอกครับอ่ะศอกกลับอีกทีนึงเจอเข่าครับโอ้โห หมุนกลับมาเจอเข่าท่อนซุงครับหมดยกพอดีครับ
โอ้โหต้องปรบมือให้กับหัวใจนักสู้เลยนะครับของทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะแก่นนรสิงห์ ดี เอ็น เอ ไทยแลนด์ครับที่ช่วงสามสิบวินาทีสุดท้ายนี่ ต้องบอกว่าโหมสุดแรงเลยครับ จนหมดนะครับตอนนี้โอ้โหใครอย่าไปชวนแกคุยครับตอนนี้ หน้าเขียวปากเขียวไปหมดนะครับไปดูภาพช้ากันเลยครับยกสามที่ผ่านมา นี่ครับเจอเข่าหนักๆของไอรอนบอลเข้าไปครับ แข้งขวาครับแหมดูนี่จังหวะนี้ยังป้อแป้ป้อแป้นะครับ แก่นนรสิงห์แต่ว่าหลังจากนั้นครับก็เริ่มจะแรงขึ้นมา แหมโดนชุดนี้แทบจะวางวายอยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับทั้งหมัดทั้งเข่านี่ครับหักศอกไปนะครับไอรอน ตามติดเข้าไป โอ้ก็ต้องแข็งใจก็ต้องยื้อกันสุดฤทธิ์นะครับสำหรับ แก่นนรสิงห์ครับ มาเป็นชุดเลยครับอาวุธของไอรอนบอล เอาละครับใครจะเข้ารอบครับไปพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
Fight number four here is ended, ladies and gentlemen, and we have a winner from the blue corner, Germany. Aaron Bourne takes the win here. Congratulations และยินดีด้วยครับกับผู้ชนะของเราครับ
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ